สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีเจคู่ซี้เมาแซดดูด present ข่าวเด่นวันนี้ Today Highlight News อยากจะบอกว่าข่าวไม่เด่นไม่ดังเราไม่มา วันนี้ข่าวเด่นข่าวดังเราต้องมาดีเจวา
ใช่
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย กี่ประเทศแล้วที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปดีเจวา
หกสิบเก้าประเทศค่ะ
จริงเหรอมากกว่านั้นสิคุณ
ไม่ใหญ่จริงไม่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 แน่จริง ไม่มีใครจะซื้อไปหรอก
The Lake บึงกาฬเนี่ยเออจริง
เดอะเล็กบึงกาฬค่ะ
ๆเราอยากบอกว่าตื่นเต้นนะ
อืม
เพราะว่าเป็นสัตว์ประหลาดสายพันธุ์ใหม่สัญชาติไทย
ใช
ซึ่งห่ลายท่านบอกว่า เอ๊ะ มีข้อเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นแต่ดูก่อนไหมก่อนที่จะมาเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นใช่ไหม่ล่ะคุณ
ดูก่อนดีกว่าไหมใช
แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้มีน้องน้องของบาบาร่าเองนักแสดงน้องใหม่
โอ้ อันนี้เขาว่า
หน้าใหม่เลยวันนี้
ใช่ เพราะน้องคนนี้เขาบอกว่าติดตามสัตว์ประหลาดตลอดเลย
ชอบมากชอบทุกเรื่อง
ใช่
ขอให้มีสัตว์ประหลาดเถอะขอให้มีวาวาแบบนี้ก็มา
ใช่ ใช่
<laughs> นี่ก็สัตว์ประหลาดเหมือนกันละสัตว์ประหลาดไหมคุณอ่ะน้องกอไปสวัสดีเชิญเลยครับมาเลยน้องกอไปสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เออ เดี๋ยวรายงานตัวนิดนึง น้องกอไปข่าวเด่นวันนี้หน่อยรายงานตัวนิดนึง
สวัสดีครับผมชื่อกอไผ่นะครับ มาจากอ่าภาพยนตร์เรื่องวันเดย์ฮะ
เออ นี่เขาเล่นหนังอยู่แล้วแล้ววันนี้มาแถลงข่าวหนังด้วย
โอ้วันเดย์อืม
เออ แล้วอย่างที่บอกว่าสัตว์ประหลาดเราชอบยังไงบ้างสัตว์ประหลาดเราชอบดูไหม
รู้จักตัวไหนบ้าง
เออ
ก็รู้จักหลายตัวฮะก็ซีล่า
เช่นว่า
เอ๊ะนี่ไหมอันนี้เออ
มีก็ซีล่า
ก็อดซิลล่าเออบาก็รู้จัก
คิดว่าเช่นว่านี่ไงเออเออ แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูงานแถลงข่าวกัน แล้วดูตัวอย่างมาแล้วด้วย น้องมีความรู้สึกประทับใจชอบยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่จะได้มา
ที่ดูตัวอย่างไปใช่ไหม
ใช่ฮะยิ่งได้ดูหน้าปกของหนังนี้
อ่ะ
เห็น
ครับ
แล้วก็ยิ่ง
ปกไม่เห็นตัวอย่างแต่ไม่เห็นหน้าปก เขาชื่อไทจู
อ่า
อ๋อ
เออ
ยิ่งน่าดูมาก
ยิ่งน่าดูมาก
เพราะว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ว่าไทยผสมกับจีน ก็เลยเป็นไทจู แน่นอนเลยพี่คิดเองนะ
เออเอออ่ะแล้วอยากจะบอกว่าเดี๋ยวชวนเพื่อนๆก่อน เพื่อนๆให้มาดูเรื่องนี้กัน
ก็อย่าลืมมาดูนะครับ อ่า เป็นหนังเรื่องบึงกาฬนะครับ จะเข้าฉายเลย
เออเข้าฉายวันที่สิบแปด
เข้าฉายวันที่สิบแปดนี้
เออแต่วันนี้งานแถลงข่าวเนาะ
ใช่ครับวันนี้วันงานแถลงข่าว
เออนะนี่น้องกอไผ่บอกว่าตื่นเต้นมากวันนี้งานแถลงข่าวด้วยพี่ๆสื่อมวลชนเยอะมากแล้วอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยห้าปีนะคุณแล้วก็ผนึกพลังสองประเทศด้วยกัน
กำลังฟักตัวฟักตัวฟักตัวในไข่
ใช่ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนกับประเทศไทยเนาะเออเดี๋ยวฝากด้วยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวดีเจวายอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีกองทัพสื่อมวลชน แล้วก็ศิลปินดาราเยอะแยะมากมายแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยนี่น้องลำไยก็เล่นด้วยนะ วันนี้เออน้องลำไยเล่นด้วย พี่จากทิพย์ก็มา พี่ตุ้ยธีรพัฒน์ก็มา เออ มาเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันเออออมสุชาน่ารักมาก เดี๋ยวไปเจอกันข้างใน
ความอลังการงาน Visual Effect Special Effect หลายสิ่งที่คุณไม่เคยได้เห็นมาก่อนในวงการภาพยนตร์ไทย และที่ขาดไม่ได้ครับ ทีมงานคุณภาพจากทั้งไทยและจีน รวมถึงทีมนักแสดงคุณภาพชื่อดังครับ จากทั้งไทยและจีนด้วยเช่นกันนะครับผม
จริงๆแล้วพี่ลีเขาอยากจะให้หนวดยาวกว่านี้ด้วยซ้ำแล้วก็
ผมจำได้ว่าตอนที่หนังปล่อยภาพนิ่งออกมา เป็นภาพของเธอคนนี้ก็คือคุณลำไยไหทองคำสักพักหนึ่งเป็นภาพเธอแบบโอ้ยตัวเปื้อนอยู่ในฝนด้านหลังเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์
ให้เรียกพี่ตุ้ยนะลูก อย่าเรียกลุง บอกว่า
นะ
ค่ะทั้งหมดห้าปี
ครับผม
ค่ะที่ใช้เวลานานเพราะอะไรคะ
มีเหตุผลนะครับ เป็นเรื่องบทเรื่องเทคนิคเวทีที่เราถ่ายทำกัน เราตัดสินใจจะถ่ายหนังแนวนี้ แบบนี้สลับนี้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เมืองไทยไม่ค่อยทำและเราอยากทำเราคนกล้า ทุกคนนักแสดงที่ทุ่มเทจะมาลงเวลาความหนักความเหนื่อย ถึงให้ทุกคนดูหนังแนวนี้ครับ
เออมันเลยคำว่าเหนื่อยไปแล้วครับ เกินไปเลย ก็ก็เรียกว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากครับเหนื่อยมากแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่ที่เหมือนเราก็ก็พยายามที่จะลุ้นนะครับว่าว่าการทำงานที่ต้องบอกว่าทั้งเปียกนะครับแล้วก็ถ่ายกลางคืนด้วยมีฉากแอคชั่นมีฉากเอ่อหลายรูปแบบมากนะครับก็เป็นการทำงานที่ยาวนาน
ก็จริงๆมันมี process ของการทำงานอยู่แล้ว ในเรื่องของการเวิร์กช็อปก่อนก่อนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็เหมือนพอที่สถานที่ที่เราไปถ่ายอะคือเราต้องไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปไหนไม่ได้เลยอยู่ด้วยกันอยู่อย่างนั้นเลย
Hi everybody, I'm Kip from Hot News and ข่าวเด่นวันนี้ and today we talk with
Jack Zhu.
Oh, and it's the first time for you that acting in Thai movie.
Uh, I think not, but this is my first time to act related to a monster movie.
Oh, the first time for you in the mon- uh, monster movie. And what do you think about this uh, the kaiju monster movie?
Wow, I I feel I feel very excited. During the shooting, I feel very tired, but I feel happy.
Okay, you happy for the this movie and you think this movie can uh, make money in the world and fight with uh, monster in the Hollywood.
Um, actually, I didn't think that far, but after five years waiting, uh, I feel I realize all the efforts make sense. Oh, next episode. Wow, wow, nice question. I hope there will be more episodes, it, but it depends on the our audience. Yeah, yeah, we, we need needs the help.
Okay.
Uh, we need help.
I okay.
Yeah.
Everybody in Thailand and the world wait for next episode for this movie and we will see in the eighteenth August.
Yeah. Yes. eighteen, eighteen August this year, right.
Yes. Okay. Thank you for your support.
Okay, thank you, thank you.
Today is a great day. It's uh, the Lake uh, press conference. Uh, it's going to be in theaters fifteen, eighteen, eighteen, eighteen August, and uh, hope you guys can make it. ฝากทุกคนในประเทศนี้ ฝากดู The Lake บึงกาฬ สิบแปด สิงหานี้อยู่ในภาพยนตร์นะครับขอบคุณครับ